ไบร์ทไม่มีอะไรจะให้นะครับไม่มีอะไรไบร์ทไม่มีอะไรจะตอบแทนแล้วครับ
โอ้ ตอบมารักไบร์ทเพราะอะไรใจเย็นๆถอดแว่นดิได้เห็นชัดๆเห็นชัดไหมหรือใส่แว่นเห็นชัดไหมลองอ่านดูใส่แว่นแล้วจะเท่หน่อยเอาอ่านดูรักไบร์ทเพราะอะไร
รักไบร์ทเพราะอะไรครับ รักไบร์ทเพราะอะไรครับ
อ้าวอ่านดิ
เนี่ย
เนี่ยรักไบร์ทเต็มเลยโอ้
ดำ
อย่าพิมพ์เยอะรักไบร์ทพิมพ์เยอะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวงานเข้า
คนเราเยอะมากนะ
เดี๋ยว FC ตัวยงเขาจะไม่พอใจมันจะว่าอะไรล่ะเขาไม่ให้รักคนอื่นอ่านยังเพราะอะไร เพราะอะไร คนรักไบร์ทเยอะมากรู้ไหม สู้ไปพร้อมกับพี่ตั้มนี่นะ FC เป็นกำลังใจให้
เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป
เอาลองเพลงหน่อยเพลงหน่อย ไปวัดต้องรอ
แปลว่าต้องรอของ
จ่าตามนั้นจ่านะตามนั้นจ่าอันนี้ นะไบร์ทกดหนึ่งรักน่ารักอ๋อเพราะน่ารักนี่เอง
อ๋อ
อ่ะขอให้
เอ้ยเพราะอะไรนะ
เพราะอะไรเพราะอะไร เพราะอะไรดูดิ
รักเพราะไบร์ทเด็กดีไง
อ้าวนั่นร้องเพลงเขาว่าไบร์ทเป็นเด็กดีมากำลังใจเยอะเท่าไหร่2,900ร้องขอหนึ่งเพลงเดี๋ยวเราไปแจกขนม ขอสักหนึ่งเพลงแบบรอ
พอที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปในสิ่งที่ใครความรัก จาก
ร้องไม่จบซะแล้ว ร้องไม่จบซะแล้ว เอาแว่นตา มีเปียกมีปอ อ้าว ปออยู่ไหนเนี่ยมีเปียก มีอาฉี มีจุก อ้าว มีโน้ต มีเป้น่าจะมีครบคนแหละนะทองเอก มีหลัง อันนี้ของเดี๋ยวไปแจกรวม มาก อ๋อนี่คุณตานะคุณตาส่งมาให้ รับแล้วนะฮะคุณตา นะอันนี้คุณตาเขาส่งมาให้นะฮะ ให้รีบกินนะคุณตั้มนะส่งมาหลายวันแล้วไม่ได้ที่ส่งมาทีงานได้แล้ว มันเยอะเดี๋ยวแบ่งให้น้องๆกินไปนะครับ แบ่งให้น้องๆกินไป นะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปแบ่งเขาคนละชิ้นคนละชิ้นดูที่มียัน
ไม่ต่ำกว่า20 บาทนะ
อะไรเรียกอะไร
เนี่ยครับบราวนี่
ใช่ไหม แกะใส่กล่องไว้แกะใส่กล่องไว้ไบร์ทแกะใส่กล่อง ให้น้องหลังไปอันเนี่ยไบร์ทให้น้องหลังไปอันหนึ่ง
น้องครับบี้หน่อยครับพี่ให้อันหนึ่ง
พี่ให้ น้อง อันนี้พี่ตาเขาส่งมาให้นะเขาบอกว่าเจ้านี้อร่อย แกะไว้ก่อนลูกแกะเดี๋ยวไปแจกที่วัดท่าพุมีกี่คน น้องเราก็ดูแลทุกคนไอ้คนไหนเป็นหนักหน่อยไอ้อย่างเจ้าไบร์ทเนี่ยหนักก็เห็นอยู่นะ ทุกคนก็ดีขึ้นดีขึ้นกันหมด นะฮะ
เอาลงพา
อะไรนะ เอาไบร์ทเก็บขยะที่มันนั่นไบร์ทเก็บเลยลูก เอาถุงใส่ แว่นตาได้ยังเปียก
ได้แล้วพี่ขอบคุณมากพี่
เรื่อง
ขอบคุณครับ
อ๋อ FC เหรอ ขอบคุณ FC หน่อย
ขอบคุณมากพี่
เปียกเดี๋ยวเอาไปข้างบนด้วยเดี๋ยว
ได้เดี๋ยวไปแจกข้างบน ไปแจกข้างบนไอ้เนี่ยเขาอยู่ข้างล่างเขานั่งแม่ออฟไอออฟแม่ออฟเขามา
อ๋อแม่ออฟเหรอ
ใช่ออฟท่าโพเมื่อก่อนเขาเคยอยู่ท่าโพ
อ๋อเนี่ยเหรอ
คนเนี้ย
อ๋อ
พี่เดี๋ยวผมเอาน้ำแข็ง
โอเค เดี๋ยวเอาของไปแจกเอกก่อนเอกมาพอดีเลย บายเอาแจกคนละอันแล้วก็ไปแจกข้างบนด้วย ที่เหลือแจกเขาคนละอันเนี่ยลูก แล้วรีบลงมานะ เอกที่คุมมานี่ นี่เอาคุณนั่งเลย นี่นั่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ของคุณ คุณดูว่าคุณมีอะไรบ้าง
มันอยู่ครบทุกอย่าง ไม่อันนี้คือ
อ๋อ
นั่นแหละ
ถูกว่า
อันนั้นประเด็น
โอ้เอก
ประเด็นนั่นแหละ
โอ้ย
ผมไม่แดกแบบไอ้เหี้ยไอ้
คุณดูที่ของคุณอะไรคุณแกะดูหมอนคุณวางไว้ก่อน แกะดู แล้วคุณใส่ด้วย ตีคุณเขารอดูอยู่
ไอ้เนี่ยครับ
นี่ในถุงนี่มีอะไรคุณแกะมาดู
รักษาของ อย่าเพิ่งอย่ามือไวมือไว
อ๋ออย่ามือไวอย่ายุ่งเขาอย่ายุ่งเขาไต่ยุ่งเขา
นะต้องนิ่งมือนะ
ต้องนิ่งต้องนิ่ง
ดูดิ ท่านดู คนต้องเป็นน่องแว่นนะ
คุณแกะดูมีอะไรของคุณ
ป๋าเนี่ยคือรู้ประเด็นมากที่สุด
ไม่ต้องมาสพมาป๋ามาเป๋อ
ไม่อันเนี้ยหิวนะ หิวแต่รักษา อาหารไทยได้นะ
ใส่ด้วย คุณเอาผมออกก่อน
ไม่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นครับใส่ยาก
เอาออกก่อนเอาแป๊บนึงเขาจะดู
ทรงต้องโดนใจป๋า
ต้องโดนใจ
ทรงนี้แหละคือทรง
ทรงอะไร
นั่นแหละทรงนี่
ทรงกระหลงโป้งกระเหล่งเป้ง
ทรงสปอร์ตแมน
คุณใส่ด้วย
และใช้หน้าลิขิต
ระวังไข่ออก
ระวัง
เดี๋ยวรถผลไม้มา FC ให้รอนะเดี๋ยวจะให้
ดูนะ
น้องเขา
นี่ครับ ของพี่เบมชัดเลย พี่เวว่าไง
ขอให้มาแกะคุณแกะดูเดี๋ยวคุณใส่โชว์หน่อย
นะครับป๋าด้วยนะ ใช่ก็ผมว่าโอเค ยังไงผมก็เอาตัวรอดด้วยจุด
ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ จะแต่งตัวแบบนี้ออกไปเที่ยวห้างไป
เจ็บคอที่สุด ดังเธอ
ทำงานนะเพราะว่าเป็นชุดที่
ป๋าเนี่ยผมอย่างนี้ได้เลย ได้
อยากกามเนี่ยเห็นผู้หญิงไม่ได้แล้ว
ผมไม่เคย
เฮ้ยคุณลองใส่แว่นแต่ละอันก่อนเดี๋ยวใส่ก่อนเราใส่โชว์เราใส่อันนั้นแล้วคุณก็ คุณใส่อันนั้นไว้ก่อน แล้วคุณมาแกะดิโอเค
ได้
คุณมาแกะถุงใหม่
แกรู้ก่อนผมอีกนะโครงการดี
ว่าเมียไหนอีกเอาแกะมาเดี๋ยวนั้นมีอีกแว่นตา
ดู ambulance นะผมจะขับได้รถโคตรแรงเลย ambulance ไม่เกี่ยวประเด็นใดทั้งนั้นโคแว่น
ไม่เกี่ยวประเด็นด้วย
เชื่อผมดิ ผมถูกเลือกไว้แล้ว คือสระ
อูไทยใส่เข็มขัดผู้นำแฟชั่นครับ
ผู้หญิงมุสลิมยังไงต้องสระผม
โอ้โหหลายอันจัดหลายอันจัด อุ้ยสวยๆนั้น
เอาหน่อยไหม
คุณตายคุณตาย
ผมใส่อันนี้ดีกว่า
อ๋อตายก็ได้แล้วหนึ่งอัน
แต่ที่คุงนะ
งานที่เอกที่คุงด้วยเขาเขียนมาขอบคุณ FC ยังไหวใบ FC ยังสองมือครับขอบคุณยังไง
ครับ ผมก็ต้องรีบใส่ก่อน
อ๋อใส่สองอัน
ครับ
คุณใส่ให้หมดเลยดีกว่าเดี๋ยว FC เอามาให้อันนี้เดี๋ยวให้ตุ๊กติ๊กเก็บหายแน่คุณเนี่ย
สตอมเลยสตอมเลยแหละ
เปิดดิ
อย่า
พ่อแม่คือผู้ผลิต
นั่นแหละคำนั้นแหละแรงเปิด คำนี้ก็แรงด้วยอันนี้เลยป๋ารู้ประเด็นจริงๆผมเบิกเลย แต่ผมไม่เป็น
ไม่จบ แล้วลูกพี่ไม่อยู่ด้วยลูกพี่มันหาที่นอนตอนนี้ เดี๋ยวก่อน
ขับมอไซค์โดย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ป๋าคือ
ลูกพี่ไม่อยู่ บอกให้หยิบแว่นตามาใส่เดี๋ยวนี้ทั้งหมดแถว
โอ้นี่แหละ
นาวาเอกทั้งหมด
โอ้โห
นาวาเอกทั้งหมดแถวอึ้ง วิดพื้นท่าเกลียม
ไม่ใช่
วิดพื้นท่าเกลียม วิดพื้นท่าวิดพื้นยังไงยังไง
ผมถอดแล้ว
ยังไงวางก่อน
วางแล้ว
วิดพื้นท่าเกลียม
ผมเอาอันนี้แหละครับ
เอาใส่ไปวิดพื้นท่าเกลียม
นี่ครับคือประเด็น
5 ครั้ง มันต้องเอากำลังออกสักบ้างไม่งั้นไม่หยุด ไม่งั้นบุรพาไม่ปลื้ม ดีมาก ยังอยู่เหลือเฟือเหลือเฟือ
ต้องโดด
ลองดูเอาไปคุณมาลองใส่แว่นต่อ
ให้เลือกเอาเลย
ไม่เอาเก็บไว้ของคุณ
ให้ผมหมดจริงๆเหรอ
เขาให้ FC ให้คุณหมดเลย
นั่นแหละเพราะประเด็นนี้คือ
ประเด็นนี้อีกแล้ว นั่นคือชื่อของคุณเห็นไหมล่ะ
โดเรมีโดเร
นี่มาร้องให้ FC ฟังหน่อยเพลงอ่ะ
ได้
หันมาหันมา หันมาหันมาคุณร้องให้ FC ฟัง
ดีแล้ว
เพลงอะไร เพลงอะไร
โดเรมี
เหรอ
ต้อนลาลูกข้อเวลา
หมุนตัวด้วยหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อย
ชม ตอนจบมีโดเรมี ก่อนจบเพลงนี้กูโดเรมีเลยใช่ไหมฟัง
แล้วทำไมเสื้อต้องสั้นข้างยาวข้างเป็นไง มันแนวอะไร อันนี้เรียกแนวอะไร
แนวแต่ข้างใน
อย่าเปิดอย่าเปิดขึ้นมาโอ้โห
ใช่เพราะเฮียไม่ได้ผิดอะไร
ไม่ผิดไม่ผิดเฮียไม่ผิดถามว่าแนวนี้แนวอะไร
และเฮียไปบอกเขาว่าให้เขา
แนวนี้แนวอะไร
แนวฮิปฮอปเอพาวเล็ก
เนี่ยเหรอ
เอโคทะเลนาตาโคตรนาตาทะเลนาโคตรเลิกครับ คือประเด็นที่ว่าทางมัดหน้าตูบรุมัดได้ ผมเด็กญี่ปุ่นเก่า
อ๋อ
สวิตทู
คืออะไรอ่ะ
โครงการเนี่ยรู้โดย
รู้อะไร
หน้าโคในอย่างนี้ก่อนนะ เกาหลีญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
สมบัติเนี่ยเขา
สมบัติเล่นกับอรัญญานามวงศ์
แน่ อรัญญานามวง
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่าสมบัติเมธานีณเรื่องราวต่อจากนี้ไปในค่ำคืนนี้
ผมไข่แล้วเลื่อยเปื่อย
อ๋อเลื่อยเปื่อย
ป่าเชื่อผม
มังกรเจ้าพญา
ผมนิสัย
นำแสดงโดยทอมดันดี
ผมนิสัยเยี่ยมครับผมสรุปไม่เป็นเลยอย่างเนี้ย
เอกร้องไห้แล้วเอกเดี๋ยวเล่าให้พี่ตั้มฟังเลย
ผมเห็นลูกสาวของ
ถ้าพูด
ไม่ใช่ลูกสาวท่าน ที่นู่นอ่ะบุรีรัมย์ใช่
ดราม่าหน่อยเอกดราม่าหน่อยเดี๋ยวเล่าพี่ตั้มฟังหน่อยเอกมานาเล่าพี่ตั้มฟังหน่อยเรื่องราวเป็นไง
อาหน้า
มาตรงมาใกล้ๆนี่เล่าพี่ตั้มฟังหน่อย
ครับต้องพัดติดยังไงลงไปเรื่อง
เดี๋ยวเราดราม่าหน่อยเอก
ผมเลือกแค่นี้พอแล้วจบเรื่องเลย
เอกเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงเรื่องมันเศร้าขนาดไหน
ลูกสาวไหนตาแดงจับ
เหรอ แล้วเรื่องอะไรที่ทำให้คุณร้องไห้
เรื่อง
บอกหน่อย
โตโยต้าแคมรี่นะครับ
โตโยต้าแคมรี่
หลักเลย
เหรอ
คณิตกุลคือโลกแห่งความเป็นจริงคือว่า
เหรอ
ร้องเพลงนั้นได้เลย หล่อจังนะฮะแต่ว่า ผมว่าเข้ากับบรรยากาศนี่เพิ่งมา ที่เนี่ยผมเพิ่งมานี่นนนี่คือวานิดา
ไอ้นี่ไงกระแตที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนในหนังสือการ์ตูนข้างหลังการ์ตูนไง น้องกระแตที่อยู่ในหนังสือการ์ตูนไก่หัวเราะอ่ะ ที่ใส่วันนั้นที่เขาเอาเล่มให้ดูอ่ะแล้วเขาเข้าห้องน้ำ
หอมดอนตัวเพื่อนผม ปูปยาสวนดอกไม้
ปูปยาอีกแล้ว
ป๋าผมไม่ได้ผิดใจป๋าเลยนะ
ไม่ได้ผิดไม่ผิดกันไม่ได้ผิดกัน
เพราะว่าป๋าเนี่ยผมรู้ว่าตรงเนี้ยเป็นประเด็นที่ว่า
เป็นประเด็นเป็นประเด็น
เป็นเรื่องจริงครับ
เป็นเรื่องจริงเราไม่ว่ากันเราไม่ว่ากันเรื่องมันผ่านไปแล้ว
ที่เอมิเรต
ที่อเมริกใช่ไหม
เอมิเรตครับผมแค่
ตอนนั้นที่เราบินไปตอนนั้น
ผมไม่โลภเพื่อนครับ
เราไม่
ประเด็นนั้นที่ว่า
โอ้ไอ้นี่
กลัวช็อกโกแลตไม่ได้
กลัวช็อกโกแลตไม่ได้นี่เองสถานการณ์เช่นนี้เราทำยังไงดีตาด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 า
พวกผมมาแล้วต้องเห็นหน้าคนนี้เท่านั้น
อ๋อนี่นายจ่าใช่ไหมเนี่ย
นี่แกใส่ผมใส่มั่งแต่ว่า
คุณต้องใส่สามอันให้หมดสิครับ
อันนี้เบื่อ
ไหนมีอันนึงคุณไม่หยิบมาดู
นั่นแหละ
นั่นแหละเข้าประเด็น
เนี่ยผมดมยังไงก็ปากเฉย
แหมเดี๋ยวซัดเลย
มันเหมือนกองกอยอ่ะเหมือนทำให้หลอนนะ
จะต้องตัดแขนออกข้างหนึ่งมั้งมึงจะหยุดพูดได้เนี่ย
ใช่
ตายมึงเอาเครื่องทรมานมันมา
ไม่มัน
ขอตัดหูไปทำพวงกุญแจหน่อยได้ไหมวะเนี่ย
คนนั้นน่ะใช่ก็พูดไปแล้วนะ
อีกอันนึง
คือเมีย
หยิบมาโชว์ยังไม่ได้หยิบมาโชว์เลยอีกอันนึงในถุงดูสินั่นแหละ
โอ้โหผมตรงเท่านั้นนะคู่ตายดูกูดูตูดเลย
เองอย่าทะลึ่งเองอย่าทะลึ่งเองเรื่องคนอื่นเราไม่รู้จักอย่า
ใครมีมะกรูดมาแล้วเป็นไหมฮะคือตูดคือประเด็น
แหมใครเขาเข้ามาเห็นตัวเดี๋ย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 วลูกตาเดี๋ยวดีลูกตา
คือว่า
มีวันนี้สวยวันนี้สวยตายตายตายอันนี้คือประเด็นละ
ขอเปลี่ยนใจผมเลือกประเด็นนี้
อ่ะแล้วแต่
ก็ป๋าบอกให้หมดเพราะว่ายังไงก็ของกูหมดเดี๋ยวค่อยว่ากันกูที่หลังไม่ใช่ประเด็นรสเปรี้ยวเลย
เดี๋ยว
คือรถสีแดงเว้ย
ดึงหน้าดึงหน้าดึงหน้าขึงขังเดี๋ยวก่อนดึงหน้าขึงขังมาดึงหน้าใส่หน้าพี่ตั้มเดี๋ยวก่อน
เองให้ภัยกันนะตอนนี้
นั้นเขามีอยู่แล้วเห็นไหม
รุ่นประสบการณ์
โอบะเขามีอยู่แล้วเขามีสวยด้วยเรแบนด้วย
In the front door นะ front door แล้วก็ in the black door
อืม
นี่ครับ
เอาใส่สักทีดิเขารออยู่เดี๋ยวลุ้นเยี่ยวเหนียวแล้วคุณน่ะ
โอ้โห
เข้าอันนี้เข้าอันนี้เข้า
เอาป๋าว่า
อันนี้เข้าไม่ต้องมันยืนตรงนั้นเลย
นี่แหละประเด็นเพราะว่าวิชานี้เจ๋งสุด
แล้วคุณหักนิ้วทำไมอ่ะ
ไม่ก็ใช่เนี่ยกอบแก๊บกอบแก๊บ
คุณยืนแบบดาราได้ไหม
เนี่ยใช่ก็ผมไม่ใช่อะไรผมหุ่นเดฟ
เนี่ยหุ่นเดฟเหรอ
แล้วเขาอยู่
นอนบ้างยังอ่ะนอนบ้างยัง
ก็นอนอยู่กับเขาอ่ะเขา
นอนกับใครนอนกับใคร
อาภาพแล้วเจตนา
อาภาพอีกแล้วอาภาพมาอีกแล้วคุณเก็บใส่แว่นคุณใส่กระเป๋าคุณก่อน
ไม่ได้จริงครับ
แล้วเดี๋ยวคุณเก็บให้กับตุ๊กติ๊ก
ไม่ต้องถามพ่อสอด้วยแกเช็คแล้วผม
เปลี่ยนพอสอใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง
ทะเบียนประชาชน13 หลักแน่นอน
อะไรอ่ะ
เพราะขับมอเตอร์ไซค์
เมื่อวานก็ไปมาใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
แต่มันมีต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะ
ยังไงก็ผมนึกชื่อ
โอ้ยปลาตัวเริ่มเทิมเลยเห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่ได้คำนั้นแหละตรงนี้ไม่เปิดแล้วนะแต่เมื่อออกพี่ผมไม่รู้มีปัญหาอยู่ข้างสูงตรงเนี้ยเขาขอ
เหรอ
ผมจะบอก
เดี๋ยวก่อนหอมใต้หน่อยหอมใต้หน่อยตายเพื่อนรักตายเพื่อนรัก
รู้ประสบการณ์
จูบตายด้วยตายเพื่อนรักหอมหัวหอมหัวตายหน่อยหอมหัวตายหน่อย
อันนี้ไป
จูบปากตายหน่อยตายเป็นคนดีอย่าไปดมเขาแบบนั้นสิหอมจูบปากตายหน่อยดึงตายมาตายมานี่ดึงตายมาหน้ากล้องนี่ดึงมานี่ตายมานี่คุณจูบปากตายหน่อยเพื่อนรักกันเพื่อนรักกันต้องจูบปากกันหน่อย
ไม่ได้หรอก
ได้ทำไมคุณรังเกียจเขาเลยคุณรังเกียจงั้นอ่ะ
นั่นแหละพอเลยทีเดียว เชื่อเลย
เชื่ออะไร
เรื่องแตก โดน
คุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรเดี๋ยวคุณอายอะไรคุณจูบปากเฮ้ยคุณจูบปากแฟนหน่อย
ไม่ กูไม่ให้อันเนี้ย
เฮ้ยให้ต่ายคนละอันเมื่อกี้พี่ตั้มให้ต่ายไปอันหนึ่งแบ่งต่ายให้อันหนึ่ง
ตายมึงเลือกเอาเลย เนี่ยมึงต้องเลือกเอา
ให้ต่ายก็มีสองอันต่ายเขา
มึงเลือกเอากูเอา ฮัทโบราณนะผมเอาเนี่ยครับ
คุณเอาไหน
อันนี้แล้วผมไปแล้ว
เดี๋ยวไม่ไปคุณอยู่นั่งด้วยกัน
ไม่ คือประเด็นต้องเก็บของเลยครับ
เก็บของต้องเก็บของก่อนเก็บของก่อนโอ้โหอันนี้จ้าบจัด
ต้องว่าว่องไว ป่ารู้องค์การวัฒนาสาวนี่ประเด็นเนี่ยต้องเห่าป่าเห่าแนวเดียวผมเลย
เอก
เพราะนั่นแหละกูขาดเพราะไม่เป็นไรอ่ะ
แล้วไปดึงทำไม
ไม่
ไม่จม
ตกใจความหล่อป๋าน่ะ
ไปดึงทำไม
ก็ตกใจตรงแว่นเลแบนเนี่ยมันเป็นสีที่แบบของพี่เบไทเนียมส่งให้มาโดยนี้เลย
มานี่ลูก โอ้โหเป็นไง เฮ้ย
ป๋าเดี๋ยวผมสแกน
เลแบนต้องเข้าแล้วแบบนี้นะแบบนี้เลแบนต้องเข้านะต้องเข้าแล้วนะ
น้ำฟ้าหมอปลา
เลแบนต้องเข้าแล้วนะ
ผมอะ ลูกเขยสารปอประมุข
แบน ลูกสาวใคร
สารประมุขลูกเขย
เอาเก็บไปเอาเก็บไปเก็บไป
ใช้ด้วย ลูกเขยจะใช้มือ
เฮ้ยนี่สวยนี่สวยเอกใส่ดิ
ป๋าผมเอาแล้วนะผมไปก่อนนะเพราะว่า
จะ เก็บก่อนนั่งก่อน
อันนี้ ป๋าเชื่อเด็กผมต้องแยกจากฮัทกลางเดอะฮัทเต็มฮัท
ไอ้ตายมึงหยิบไม้เดียวให้หน่อยที่กูจะไปอย่างเดียวเลยไม้เดียวอยู่ไหนไม้เดียวอยู่แต่มันลั่นสักทีนึงเดียวไม้เดียว
เห็นไหม เห็นไหม มาป๋าใช่ป่ะ เนี่ย ตาย ทำถูกแล้ว ตายนะมันมีตายตายอรไทย
ไม้เดียวไปไหนมา
ไอ้ชาติอ่ะนั่นน่ะคือฟอสซิลแควมัน
เก็บเก็บ
ไอ้การบ
เก็บใส่ถุง
เก็บต้องเชื่อผู้รุ่นใหญ่ทั้งนั้น
ต้องเชื่อรุ่นใหญ่
พอผมเห็นพี่สาววาสนาผมหายบ้านะประเด็น
หายบ้ายัง
นั้นชักว่าวไปแล้วไง
มาเอาอีกแล้วไม่เหนียวไม่เหนียวไม่เหนียวเก็บก่อนเก็บก่อน
เอ้า เนี่ย เห็นป่ะ
เก็บเก็บ
อย่าดักสายตาเชื่อ
รอตายรอก่อนตายรอก่อนตายรอก่อนเอาเก็บเอาถุงขยะไปทิ้ง
ดูเอกมัยเนี่ย ทำไม <coughs> ต้องใช่ก็ใช่
อันนั้นขยะแล้วทิ้งอันนั้นขยะ
เสียงหล่อก็ใช่
แหมอยากไม้บางทีไม้เดียวไปไหนขยะเอาออกมาแยกก่อน
ดูหน้าแล้ว แยกอันนี้
เอาออกเอาออกเอาออก
นะ นี่ประเด็นนะครับภาษาบาเท
อันนี้ประเด็น
ประเด็นผมเคลียร์กับทุกคนแล้วเด็กธรรมศาสตร์ทำได้พี่เบเยอร์เขาเป็นนักฟุตบอล รู้ไหมว่าหลุดมาพอกับป๋า
เอาใส่ไหมใส่ไหมอัน
ใช่ด้วยนี่คือผมก็เห็นนี่แต่เทพมันก็เห็น
หมายอยากจะเอาน้ำปลาร้าตีหัวแล้วเกินไม่หยุดจริงๆมันต้องโดนด้วยน้ำปลาร้าจริงๆ
เพราะป๋าติดแท็กไม่ ใช่ ยิงห้ามยุ
ยิงฮะยิงยุมานี่มานี่
ไม่ อ้าวท่านกลับมือแล้วไปก่อนท่านต้องไป
มานี่ก่อน
ไม่ผมรับกันครับผมรับ
เก็บก่อนพี่ตั้มหมอเก็บก่อน
นั่นแหละ